สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปพ่นยาขี้เหล้า เราจะไปพ่นยาขี้เหล้านะครับ แหกกฎโควิดนะครับ มาชมกันนะครับ โดยแอลกอฮอล์ 70% อ้าวครับผม
อันนี้แม่มะ
ฆ่าเชื้อครับ
นุ่มอย่าไปฉีดใส่อุดังให้เนอะยังเข้าใจอ่ะ
ฆ่าเชื้อก่อนครับ
ครับฆ่าเชื้อได้ แต่มาฉีดใส่แน่มันมาได้
ข้างหน้ามาครับเอามือมาครับเอามือมาครับอันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะครับ เอามือมาครับ
ครับ ยินยอมอยู่อันนี้ ปอนุ่ม
อ้าวเพื่อนครับเพื่อน ครับต้องฉีดแอลกอฮอล์ครับผม อ๋อ
ปล่อยมันแค่กระหัวเนาะ
เป็นไงครับ ผมตอนนี้ เดี๋ยวมาใกล้สัมผัสผมไม่ได้นะครับ เอาครับผมต้องฉีดครับผม เมื่อคืนเข้าบ้านมาก็ไม่ได้ฉีดครับต้องเอา2 รอบครับวันนี้
โอ้ยอย่าไป มึงอย่ามาเหงาแอบมึงนะไอ้โน่น
ไปไหนครับ มาครับมาฉีดนะครับ
เหมือนจะมึงเข้าดังแน่จับมึงไอ้นุ่ม
เอามือมาเอามือมา เอามือมาครับผม
ครับ
ทำตามกฎนะครับเนาะ
ครับอนุญาตให้ดูดีครับ ครับปอนอยู่
โอเคครับบ๊ายบายครับผม
ครับ